สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่สวนรถไฟครับ เจอช็อตเด็ดครับ <laughs> กำลังถ่ายรูปอยู่ ถ่ายรูปกระรอกอยู่ดีๆ ก็ขี่กันทั้งนั้นครับ งงเลย เกิดมาไม่เคยเห็นครับ เลยเก็บมาฝากกัน เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว หางสวยด้วย นี่เขานิ่งไปแล้ว เมื่อกี้เขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกัน ขึ้นไปแล้ว เอาไปแล้ว เราอย่าไปรบกวนเขาเลยครับ <laughs> ลาก่อนครับ สวัสดีครับ